สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงภรรยาของบิ๊กโจ๊กนะคะ ก็ต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านด้วยแล้วกันนะคะ เพราะว่าติดตามข่าวมาเนาะ แล้วทีนี้วันนี้ได้ไปเห็นข่าวนะคะ ที่บอกว่ามีหมายจับออกจับคู่กรณีของ เมียนะคะบิ๊กโจ๊กนั่นแหละค่ะเนาะ ที่บอก ไปแจ้งความว่าเมียบิ๊กโจ๊ก ขโมยเงินนะคะ ขโมยเงินในห้องเขานั่นแหละ แต่ เมียบิ๊กโจ๊กก็แจ้งความกลับว่า แจ้งความเท็จ ให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญานะคะ แล้ววันนี้มันมีหมายจับออกคู่กรณีของเมียบิ๊กโจ๊กเนาะ เดี๋ยวเรามาฟังข่าวกันก่อน แล้วมายเลิฟเจจะเล่าข่าวต่อนะคะ เดี๋ยวให้ฟังคลิปก่อนเนาะนะคะ เพราะว่าอยากให้รู้ ว่า มายเลิฟเจ จะพูดถึงในทำนองไหนดีเนาะนะคะ
คุณหนิงเนี่ยที่เป็นอดีตอาจารย์พิเศษ โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานไปแจ้งความดำเนินคดีนางสิรินัดดาหักพานนะคะ ก่อเหตุลักเงินสดและทองคำมูลค่าหกล้านบาทอันนี้นะคะที่ นางสาวธนดาหรือว่าคุณหนิงเนี่ยไปแจ้งความไว้ว่าข้อหาลักทรัพย์ในเคหสถานบุกรุกเคหสถานแต่ว่าทางนางสิรินัดดาเนี่ยก็แจ้งความกับคู่กรณีเหมือนกันนะคะเรื่องของแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งผู้อื่นให้ได้รับโทษทางอาญาปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ยศาลอาญากรุงเทพใต้ก็ออกหมายจับนางสาวธนัฐฐายอดเยี่ยมหรือว่าคุณหนิงเจ๊หนิงเนี่ยนะคะแล้วก็ออกหมายจับพันตำรวจเอกพีมพจน์น้อมชอบพิทักษ์สามีรวมทั้งนายพงษ์พัฒน์วรเกตหลานด้วยในข้อหาร่วมกันแจ้งข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญาแก่พนักงานสอบสวนเพื่อเป็นการแกล้งให้บุคคลใดต้องรับโทษหรือรับโทษหนักขึ้นทีนี้ไม่มีข่าวนะว่าหลังจากที่ศาลอาญากรุงเทพใต้เนี่ยออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งสามคนเนี่ยนักข่าวก็โทรศัพท์ไปสอบถามเจ๊หนิงว่าจะไงนะคะซึ่งก็ได้รับคำตอบว่าเจ๊หนิงกับพวกเนี่ยจะเดินทางเข้ามามอบตัววันนี้นะคะเอ่อตอนเก้าโมงเช้าแต่ว่า พอถึงเวลานัดหมายตอนเก้าโมงเช้าเนี่ยนะคะก็ยังไม่มี ใครมามอบตัวนะคะซึ่งนักข่าวเนี่ยก็โทรศัพท์ติดต่อไปอีกถามว่าจะมาไหมที่สน.พระโขนงเนี่ยแต่ว่าเจ๊หนิงเนี่ยก็ไม่ได้รับสายขณะที่ผู้กำกับของสน.พระโขนงก็บอกว่าตอนนี้นะคะเจ้าที่เนี่ยยังไม่ได้รับการประสานหรือติดต่อจากเจ๊หนิงว่าจะเข้ามามอบตัววันนี้ก็รู้จากสื่อเหมือนกันที่นำเสนอข่าวเพราะว่าพอมีหมายจับออกไปแล้วนี่นะคะเจ้าที่เนี่ยจะต้องออกสืบสวนแล้วก็จับกุมมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป เอ่อเช็คข่าวล่าสุดเนี่ยตอนสักประมาณ สิบเอ็ดโมง
ครับ
นะคะก็ยังไม่ปรากฏตัว
ยังเงียบอยู่
อืม
รถติดรถหายติดหรือยัง
อืม
เที่ยงครึ่งแล้วนะ
ค่ะ
อืมอ่ะเดี๋ยวว่ากันต่อนะครับ
ค่ะ หมอบุญหรือว่านายแพทย์บุญวนาสิทธิ์
อ่ะ อันนี้ฟัง ฟัง อันนี้ก่อนเนาะนะคะ นี่แหละค่ะ ถ้าเราไปแจ้งความใครโดยที่ว่าเขาไม่ได้กระทำความผิดเนี่ย พอสืบสวนนะคะ หาข้อเท็จจริงได้แล้วเนี่ย ว่าคนที่เราไปกล่าวหาเขาเนี่ยเขาไม่ได้กระทำความผิดอย่างที่เราไปกล่าวหาน่ะ สิ่งที่จะได้รับตามมาก็คือ คนนั้นเขาจะฟ้องเรากลับนั่นแหละค่ะ ซึ่ง เป็นการกลั่นแกล้งให้เขาได้รับโทษทางอาญานั่นแหละค่ะเนาะก็คือความจริงมีหนึ่งเดียวตามที่เขาบอกนั่นแหละค่ะว่า ต่อให้เราจะสร้างหลักฐานเท็จแค่ไหนนะคะ มันย่อมมีหลักฐานความจริงของมันนั่นแหละค่ะ ออกมาเปิดเผยว่า คุณเอาข้อมูลเท็จ เอาหลักฐานเท็จมาแอบอ้าง ฉันคือหลักฐานความจริง มายืนยันว่านี่คือความจริง ที่เกิดขึ้นนั่นแหละค่ะเนาะมันจึงมีการออกหมายจับกลับมาหาคู่กรณีของเมียบิ๊กโจ๊กนั่นแหละค่ะ ส่วนเรื่องคดีนะคะชู้สาวนี้ มายเลิฟ เจ ไม่ได้ไปพูดถึงนะคะ ในส่วนนั้นเนาะเพราะมันมีข่าวตรงนั้นอยู่ด้วยเนาะ อันนั้นก็ให้เขาว่ากันนะคะ จะสืบสวนเป็นยังไง อันนี้เราค่อยมาติดตามกันต่อไปเนาะแต่ในคดีที่ หาว่าเขาลัก หรือขโมยเงินเนี่ย มันไม่ได้เป็นความจริง มันจึงมีหมายจับออกทั้งสามคนนั่นแหละค่ะเนาะที่ร่วมกัน ให้ข้อมูลเท็จกับเจ้าหน้าที่หรือแจ้งความเท็จกับเจ้าหน้าที่นะคะ ในส่วนนี้ ก็พิสูจน์ได้แล้วว่าเมียบิ๊กโจ๊กไม่ได้เป็นผู้ลักขโมยเงินในส่วนนั้น เงินในส่วนนั้นอาจจะไม่มีอยู่จริง ไม่งั้นมันจะไม่มีหมายจับออกมาหาสามคนที่แจ้งความของเมียบิ๊กโจ๊กนะคะ ในกรณีนี้ มายเลิฟ เจ เคยพูดนะคะ ในฐานะที่ติดตามข่าวนี้แล้วก็ได้ดูพื้นดวงของบิ๊กโจ๊กที่ มายเลิฟ เจ พูดในช่องน้องนางนั่นแหละค่ะเนาะว่าตอนที่ มีข่าวออกมาว่า ไม่รับคำฟ้องของ คำร้องของบิ๊กโจ๊กแล้วก็จะมีการโน่นนี่นั่นนะคะ ว่าให้ออกจากข้าราชการอะไรอย่างนี้เนาะมันก็มีคำ ชี้แจงจากศาลว่าคดีนี้ยังไม่ได้ นะคะ นั่งบัลลังก์แล้วก็ สั่ง ไปในทิศทางใดก็คือคดียังไม่จบนั่นแหละค่ะเนาะยังไม่ได้รับหรือยังไม่ได้ดำเนินการใดๆ ก็ให้แจ้งให้รู้ทุกคนรู้แล้วว่าอย่าพูด ไปเยอะเพราะว่าคดีนี้ยังไม่ได้ไปถึงไหนนั่นแหละค่ะเนาะก็คือยังไม่ได้ตัดสินนั่นแหละค่ะเนาะ ซึ่ง มายเลิฟ เจ เป็นคนที่เคยดูดวงของบิ๊กโจ๊กไว้นั่นแหละค่ะว่าจะมีผู้ใหญ่ นะคะช่วยเหลือ หน้าที่การงานของเขาเนี่ยในพื้นดวงนี้ของบิ๊กโจ๊กคือมั่นคงนะคะ หน้าที่มั่นคงก็แสดงว่า เขาจะต้องหลุดหรือเปล่าอันนี้ มายเลิฟ เจ เจ ไม่รู้เนาะเพราะว่า มายเลิฟ เจ เคยทำนายไว้ในพื้นดวงเขาเป็นแบบนั้นนะคะคือพื้นดวงเขาจะมีผู้ใหญ่คอยหนุนคอยช่วยเหลืออยู่นะคะแล้วสิ่งที่ มายเลิฟ เจ ติดตามข่าวมาเนี่ย มันก็มีข่าวนั่นแหละค่ะบอกว่าบิ๊กโจ๊ก จะไปให้ปากคำ กับศาลในกรณีที่ ผู้ใหญ่ นะคะคนหนึ่ง ที่หนี คือไม่ไม่ติดคุกเลยนั่นแหละนะคะคือไม่ติดคุกแม้แต่หนึ่งวันนั่นแหละ ว่าป่วยจริงหรือป่วยทิพย์นั่นแหละค่ะ แล้วทีนี้ ไม่รู้ว่าเหตุการณ์เป็นยังไง อนาคตต้องรอดูนั่นแหละค่ะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ในในในการสอบสวนหรือเปล่าเนาะในอนาคตนะคะ แต่ พอมันมีประเด็นแบบนั้นออกมา มันก็จึงทำให้ว่า มันวุ่นวายนะว่างั้นเถอะ มายเลิฟเจ พูดเยอะก็ไม่ได้เนาะแล้วทีนี้ในพื้นดวงของบิ๊กโจ๊กน่ะนะคะ มายเลิฟเจ ดูว่าหน้าที่การงานเขามั่นคง มันมีปัญหาอุปสรรคแต่ว่ามันจะผ่านไปได้น่ะนะคะในพื้นดวงของบิ๊กโจ๊กเนาะแล้วก็จะมีคนช่วยเหลืออยู่ค่ะจะมี ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ให้คดีต่างๆผ่านพ้นไปได้ อันนี้คือพื้นดวงนะคะแต่ถ้าคนที่พื้นดวงดีแค่ไหนแต่ถ้าไปทำผิดกฎหมาย นะคะไปทำผิดโดยเจตนาโดยอะไรก็แล้วแต่มันมีหลักฐานชัดเจนว่าคุณทำหรือไม่ทำต่อให้ดวงดีแค่ไหนก็หนีไม่พ้นกฎหมายหรอกค่ะเนาะหนีไม่พ้นกรรมที่ตัวเองกระทำนั่นแหละค่ะแต่อันนี้ก็คือพื้นดวงที่ มายเลิฟเจ ดูให้เขานั่นแหละค่ะเนาะก็เลยเอาข่าวสารมาเล่าใน ในคลิปนี้พร้อมทั้ง ภรรยาของเขาหรือเมียของเขาด้วยนั่นแหละค่ะเมียของบิ๊กโจ๊กด้วยนั่นแหละเนาะ ในข้อหาที่ถูก กล่าวหานั่นแหละค่ะแล้วเผอิญว่า คดีของบิ๊กโจ๊กมันก็ไปเกี่ยวพันของทนายดังที่เคยไปถ่ายรูปคู่กันกับเจ้าแม่นะคะพนันออนไลน์นั่นแหละค่ะเนาะอันนั้นในส่วนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะสืบสวนไปยังไงมายังไงเนาะกับ การกระทำเหล่านั้นเนาะแต่ถ้ามีการถ่ายรูปหรือไป ร่วมวงสนทนาหรือดื่มอะไรกันก็แล้วแต่แต่ถ้าเขาไม่มีส่วนรู้เห็น ในการกระทำของ คนเหล่านั้นนะคะ มันก็จะผ่านไปได้แต่ถ้าเขารู้เห็นเป็นใจมันก็ว่าไปตามกระบวนการนั่นแหละเนาะนะคะในส่วนนั้นก็ต้องรอดูต่อไปว่าการสืบสวนออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะในข้อหาอะไรมันจะตามมาหรือเปล่ามันก็ต้องรอดูการสืบสวนแล้วก็คำตัดสินของศาลท่านนั่นแหละเนาะแต่ในปัจจุบันนี้มันก็ยังไม่ได้ตัดสินนั่นแหละค่ะก็รอดูต่อไปว่า จะออกมายังไงเนาะกับศาลสูงสุดที่ จะตัดสินนั่นแหละค่ะเนาะอันนี้ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังว่า เราจะรอดูว่าพื้นดวงกับการกระทำความผิด และถ้าพื้นดวงดีกับ สิ่งที่กระทำ มันจะย้อนแย้งกันเองไหมนั่นแหละค่ะเดี๋ยวเรามาดูติดตามกันว่า จะ รอดหรือจะร่วงในอนาคตนั่นแหละค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ